สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆโลกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิป Pick A Card นะคะฉบับมินิเนาะว่า ช่วงนี้นะคะเขาอยากทำอะไรกับคุณ เช่น อยากจีบอยากโทรหาอยากพัฒนาความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ค่ะ หรือแบบอยากมีโมเมนต์อะไรนะคะนุ่นก็จะมีไพ่เพื่อนๆเลือกทั้งหมด5กล่องนะคะ นี่คือกองที่1 2 3 4 5เลือกกองที่คุณรู้สึกว่ามีพลังงานดึงดูดคุณมากที่สุดเนาะ เดี๋ยวเรามาเลือกเปิดไพ่กองที่1เลย เขาอยากทำอะไร อะไรอ่ะ เขาเหมือนแบบ เสพติดคุณเนาะช่วงนี้อยากอยู่ใกล้คุณตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข ไม่ว่าจะ เจอเรื่องอะไรก็ตามอ่ะ อยากอยู่ข้างคุณ อยากชวนคุณไปเมาด้วยอ่ะ คือแบบไปกินเหล้าดื่มเหล้าแล้วก็นั่งเฝ้ากันเนาะคะ ตามตัวติดกันตลอดเลย ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการที่แบบพากันไป ในแบบสิ่งมึนเมาเนาะ แต่มันก็เหมือนเป็นการที่แบบอยาก อยู่กับคุณตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ค่ะ กองที่2เขาอยากทำอะไรกับคุณ เขาอาจจะอยากพาคุณนะคะ ไปหาหมอ ไปปรึกษาหมอ ไปตรวจร่างกายนะคะ ไปเช็คร่างกายหน่อย ถ้าใครที่ต้องการที่จะวางแผนการมีบุตรนะคะ อาจจะต้องไปพากันไปปรึกษาหมอเนาะ หรือว่าเขาอาจจะกำลังจะวางแผนในการที่จะให้คุณ มีลูกก็ได้ หรือเขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีสุขภาพอะไรบางอย่างที่ ไม่ค่อยแข็งแรงอะค่ะ เขาก็เลยอยากให้คุณไปเช็คร่างกายหน่อยนะ คนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ ช่วงนี้เขาอยากจะทำอะไรกับคุณ อาจจะไปจับผิดคุณไหม ว่าคุณนอกใจเขาไหม แอบมีคนอื่นหรือเปล่านะคะ หรือเขาจะตามคุณไปทุกที่เพื่อดูว่าคุณแบบมีใคร หรืออีกกรณีหนึ่ง เขาอาจจะกำลังทำอะไรที่มันปิดบังคุณก็ได้นะคะ เช่นแอบมีคนอื่น แอบมีกิ๊กอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แต่เราว่าไม่ได้ถึงขนาดนั้นเนาะ อาจจะแบบไปจับผิดคุณหรือแบบ ไม่ค่อยไว้ใจคุณก็ได้นะคะกองที่4เขาอยากจะพาคุณไปทำอะไรนะคะเขาอยากจะทำอะไรกับคุณ พาคุณไปท่องเที่ยวชายทะเลสถานที่ธรรมชาติ ขับรถชมวิวนะคะ เหมือนไปสวีทกัน ไปฮันนีมูน ไปท่องเที่ยวนั่นแหละ ไปเดทนะคะ ประมาณนั้นเลยนะคะ ไปด้วยกัน2คน มองตารู้ใจกระนุ้งกระนิ้งกันประมาณนั้นนะคะ กองที่5นะคะ ช่วงนี้เขาอยากจะทำอะไรกับคุณ เขาอยากจะมาหาคุณน่ะเขารู้ว่าที่ผ่านมาค่ะเขาชอบปล่อยคุณรอมาเลทนัดเช้ามาบ่ายนัดบ่ายมาเย็นหรือแบบทำงานยุ่งไม่ค่อยมีเวลาให้คุณแล้วมาช้าตลอดคุณก็รอตลอดอะไรประมาณนี้เขาอยากจะปรับปรุงตัวข้อนี้ให้ดีที่สุดนะคะหรือจะอยากมีเวลาให้คุณมากขึ้นนั่นเองประมาณนี้นะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นะคะ หรือใครต้องการสนับสนุนช่องนะคะ สามารถสมัครสมาชิกได้นะคะ มีตั้งแต่ราคา 50 บาท 80 บาท และ 100 บาทนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย